นตมากาลังจะพูดว่าท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนอัตมาเหมือนกับท่านอาจารย์เหมือนกับทุกรูปมีคุณพ่อมีคุณแม่การได้เกิดเป,ป็นมนุษย์กานพทธเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในการได้ใช้ชีวิตในโลกนี้คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีพร้อมสมบูรณ์พร้อมในร่างกายสังขารไม่เป็นหูหนวกตาบอดเป็นใบเป็นพิคงพิการยิ่งประเสริฐที่สุด ถามตัวท่านเองว่าเรามีพร้อมกายนี้จิตนี้ร่างกายสังขารต่าสงสมบูรณ์พอกวรแก่กายเราเป็นคนประเสริฐหรือเปล่าเราเป็นคนโชคดีและเราทําความโชคดีของเราทุกวันให้เป็นโชคร้ายไหมถ้าเราได้เข้าใจอย่างนี้แล้วว่าชีวิตนั้นประเสริฐน,นะชีวิตนั้นสําคัญนะชีวิตนั้นดีที่สุดเราจะทําอะไรเราก็จะระมัดระวัง ไม่ประพฤติผิดในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขโมยสิ่งของประพฤติผิดในการพูดจาแต่ความเป็นจริงแล้วไม่เมาดื่มสุราเมรยัอยอื่ในใดเป็นต้นห้าข้อนี้เป็นหลักธรรมเป็นหลักประพฤติเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนที่ประเสริฐ ในฐานะเป็นโลกีชนแล้วกลับมาที่คำถามแต่ถามต่อไปให้เพิ่มเติมขึ้นว่าแล้วเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไหมัมไม่มีใครตอบได้ดีที่สุดเท่ากับตัวของโยมเองว่าโยมจะอยู่อย่างไรให้ร่มเย็นเป็นสุขสุขแรกก็คือสุขใจสุขที่สองคือสุขกายกายก็สุขใจก็สุขเพราะอยู่ด้วยความเข้าใจว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อบอเพ็ุบุญปารมน และชีวิตนี้เกิดมาเพื่อแบ่งปันเพื่อกูลเรียนรู้แก้ไขพัฒนาอาตมาว่านี่คือคําถามที่จะหาคําตอบวันปีใหม่ของเราเพื่อเกิดสติปัญญาในการดูแลตนอยู่เพื่อที่จะสร้างชีวิต้เป็นตํานานนะแต่ไม่อยู่เพื่อสร้างชี่ได้เป็นตำหนิทุกครั้งทุกอย่างที่เราได้ทําด้วยใจบริสุทธ์และเบิกบานนั้นเป็นความประเสริฐและเป็นความ,มงลภการใีสุดของชีวิตข,ของคนเรา อาตอมายเองถ้าจะอํานวยบวยพรคงจะพูดว่าให้ท่านรักษาชีวิต okay, ดีแล้วใช้ชีวิตให้ประเสริฐที่สุดในทุกลมหายใจเขา้าออกเรื่องใดที่เป็นความทุกข์เรื่องใดที่เป็นความเศร้าอื่นใดที่เป็นความเหงาในใจนี้ในกายนี้มีแต่ท่านคนเดียวเท่านั้นที่จะปัดเป่าบรรเทาทุกข์บำรุงสุขในใจนี้ในอารมณ์นี้ในชีวิตนี้ของตัวท่านเอง ถ้าพิสูจน์สงฆ์สามารถที่จะบรรเทาทุกข์ได้ไหมได้ผ่านคําสั่งสอนได้ผ่านคําบอกเล่าแต่พูดใส่โยมมาสิแปดีไม่เอาไปทําหาเกิดประโยชน์ไม่ได้เลยเพราะสิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่พูดเป็นประโยชน์เมื่อโยมไปประพฤติปฏิบัติแล้วเอาไปทํอย่างนั้นรับการวันนี้ิบไปถ้าใครยังอยู่มีความเศร้าโศกทุกข์ใจกลับมาที่ใจของตัวเองใจเป็นจุดเรื่มต้น แห่งความทุกข์ความโศกความเศร้าและในขณะนั้นเองใจก็เป็นที่เริ่มต้นแห่งความเปิกบานแล้วความเป็นบุญเป็นกุศสเช่นกันอราราบภาพทั้งสีรูปแม้จะใช้พิธิกรรมในทางพระศาสนาเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้บรรดาบุรพาจารย์บุพาการีญาติพี่น้องพวกของบริวารที่ล่าโลกนี้ไปแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของพุทธประเพณี แต่แท้ที่จริงแล้วทุกคนเกิดมามีาบาปมีกรรมเป็นของตัวเองว่าเราจะเลือกสร้างาบาปที่เป็นบุญว่าเราจะจะเปลี่ยนแปลงบุญให้เป็นปาบาปอย่างไรอย่างนั้นถ้าคนมีความคิดมีความฉลาดแล้วบุญไม่กลายเป็นปาบาปแต่ถ้าไม่มีความเข้าใจแล้วบุญนั่นแหละจะกลายเป็นปาบนาปอาตมาจริงอยากจะเจริญพรทุกคนว่าชีวิตมีค่าที่สุด คนที่จากเราไปหลายคนอย,ย่างเช่นโยมยุพาเนี่ยแตมาเพิ่งไปเธอร์ลแลนมาลูกสาวอายุแค่สิบแปดปีเองเด็กน,น่ารักแต่ก็ต้องเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งนั้นต้องชื่นชมคุณยุพาเข้มแข็งเด็กเดียวเพราะไม่ได้หมายความว่าเธอสูญเสียลูกสาวอย่างเดียวแต่เธอไม่สูญเสียสติ เธอไม่สูญเสียความเข้าใจในชีวิตแล้วเธอก็ได้ลูกสาวขึ้นมาอีกหลายคนคือลูกสาวที่ชื่อว่าสติสมาธิและปัญญาอย่างนั้นทุกคนในที่นี้ล้วนแต่เสียพ่อเสียแม่ไม่วันนี้ก็อนาคตตะการโน้นแต่การสูญเสียทุกครั้งขอเราจะได้เสียสติเสียสมาธิและเสียปัญญาจากการสูญเสียผู้เป็นที่รักอาจมาว่าถ้าได้หลังการอย่างนี้แล้ววันนี้ อาตมานั่งตากแดดที่อาตมาที่อาตมาเชื่อใจที่สุดที่ได้พูดให้โยมฟังแล้วถ้าโยมเข้าใจแล้วเอาไปฟังเอาไปคิดเอาไปทําโยมจะมีความสุขมากความเสียใจที่อยู่ในใจจะกลายเป็นความเข้าใจกลายเป็นความเข้าใจเรารักแม่ไม่ใช่เพื่อความเสียใจแต่เรารักแม่เพื่อความเข้าใจทุกศโศกโรคภัยอยื่ในใดในทางใจจะจบลงจากความเข้าใจเราไปสามารถถาท่ฟื้นคืนมาได้ แต่เราจะเป็นลูกสาวที่ดีที่สุดเราจะเป็นลูกชายที่ดีที่สุดเราจะเป็นเพื่อนเราจะเป็นพี่เป็นน้องที่ดีที่สุดในการทำหน้าที่ของเราและเราจะอยู่เพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดประโยชน์นสบายเองคณะสงอนุโมทนาบุญและก็ขอบคุณไปถึงมหาบุญโชคด้วยที่ท่านจัดโยท่านบุนโชคท่านจัดทิาเพิ่นเพื่อที่จะได้เกิดความเรียบร้อและความสวยงาม อน,นี้ตมาก็ว่ามันดีต่อไปีต่อไปอาตอมาพูดสัพยอกญาติโยมว่าอาตอมาจะใช้โครงการคนตายพาคนเป็นเข้าวัดนั่นหมายความว่าให้คนตายที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานี้เป็นสะพานบุญพาเราเข้าวัดเพราะปกติแล้วคนอาจจะเข้าบ่อนมากกว่าเข้าวัดแต่กขอชืินชมคนที่ไม่เข้าบ่อนนะแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธคน อขอเืิญชมคนที่ไม่เข้าป่นแต่ก็ไม่พิเศษว่าจะมาวัดหรือไม่อย่างไรก็สุดแต่สุดท้ายแล้วต้องมาวัดอยู่ดีให้ภาคส่วนดอูอย่างนั้นก็มาตอนเป็นที่แนบบี้แล้วเนาะอาจจะโมทนาทุกคนจุดเทียนแล้วพระนตง,งตั้งใจจะเทียนดับอ่นะอตั้งระบุพร้อมกับมาเนี่ยใหม่ก็จะมาเปิดเมื่อยู่แทนวันลุ่งขึ้นใหม่บอยอิสตันนต์ต่อเทียนไหมต่อเทียนที่อยัง จให,ห ını, ้ไปไล่หนูให้้าเป็นลูกมสาวัสตั้งใจว่าตามนัดสัพังสัพังอปาราธังอปาราังขมตุโนพันเตมตุโนันเตกสกส นาเกตังนาเยนกตังสัพพังสัพพังอปปาราชังอปปาราชังธรรมตุโนพันเตธรรมตุโนพันเตอุกาสะอุกสะธรมามะพันเตธรมามะพันเตข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญหากกรรมใดใดที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำด้วยความประมาดามมาาขาบสติทั้งต่อหน้าและรับหลัง,ลลงมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาาก็ตตม,ม,มเจนาก็ตาม พระพุทธเครื่องเกินต่อพระพุทธ,ธเจ้าพระธารรมพระสงฆ์มิดามานดาครูบาอาจารย์และกรรมีทั้งหลายหรือเจ้ากรรมนายเวรขอให้กายกรรมวัจีกรรมและมโนกรรมนั้นๆ กรรมนั้น,น,นจงเป็นอโหสิกรรมจงเป็นอโหสิกรรมต่อข้าพเจ้าต่อข้าพเจ้านับแต่บัดนี้นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเธอเป็นต้นไปด้วยเธอตั้งสี่ทิฐานกเอาอันนั้นมาอ้ิษฐาน <c oughs> แล้วก็ถือรับดอกมะรับเรียนนะให้ทุกคนอธิษฐานก่อน <c oughs> We have the family from from game game is my d h m m